อีตีอีตีกุมารไข่เจดี จะมหาเทโรละพาละพาภวันตุเม
มาเร็วมาแรงยอดแซงจองทะลุวงการไอ้ไข่ในปัจจุบัน
ดี จะมหาเทโรละพาละพาภวันตุเม
รีบจองด่วนก่อนหมดอดได้ของดีวันนี้ชุดกรรมการไอ้ไข่มหาเฮงใกล้จะหมดแล้วแต่ท่านสามารถจองลูกย่อยได้ที่ศูนย์จองไอ้ไข่มหาเฮงณวัดชะเมาและศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วประเทศ
เทพแห่งแผ่นดินปากใต้ จุติไว้ชื่อไอ้ไข่วัด
ไอ้ไข่เด็กวัดสร้างบุญรุ่นมหาเฮงใครได้บูชาแล้วบันดาลโชคให้มีลาภคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเงินมาเป็นกองทองมาเป็นหาบรับทั้งโชครับทั้งลาภสมหวังดังใจปรารถนามหาเฮงมหาเฮง วัตถุมงคลไอ้ไข่รุ่นมหาเฮง เชิญทุกท่านเช่าบูชาและร่วมพิธีมหาเทวาภิเษกไอ้ไข่มหาเฮงเฮงเฮง
ไอ้ไข่ให้เพขอเพียงบนบานกับมือ
วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ที่วิหารทัพเกษตรวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนครศรีธรรมราชประกาศพิธีเทวาภิเษกเป็นวาระแรกวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ที่ศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช ประกาศเทวดาเทวาภิเษกเป็นวาระที่สองร่วมเทวาภิเษกโดยพระคณาจารย์ชื่อดังแดนใต้สายไอ้ไข่ในอดีตร่วมนั่งปลกปลุกเสกเอกอุมหารวยรวยรวยมหาเฮงเฮงเฮง
เสียงประทัด อีตีอีตีกุมารไข่เจดี จะมหาเทโรละพาละพาภวันตุเม
ไอ้ไข่กุมารเทพเหนือดวงศรัทธามหาชนสู่มหาบุญครั้งยิ่งใหญ่ท่านที่เช่าบูชาไอ้ไข่รุ่นมหาเฮงเท่ากับท่านได้ร่วมบุญร่วมศรัทธาร่วมซ่อมแซมเมรุเตาเผาไฟฟ้าให้กับวัดชะเมาอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชไอ้ไข่มหาเฮงที่สุดแห่งความศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแห่งความขลังที่ทุกคนทุกครอบครัวควรมีไว้สักการะบูชา อย่าพลาดวันนี้รีบจองด่วนไอ้ไข่เด็กวัดสร้างบุญท่านบูชาแล้วจะมหาเฮงเฮงเฮง
ค้าขายทำกินไปได้สวยมาแล้วรวยรวยรวย กลับแล้วเฮงเฮงเฮง